ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มีเรื่องราวจาก PCX นะครับมีน้องท่านหนึ่งทักมาถามว่าจอดอยู่บ้านแล้วหรือจอดรถและสัญญาณกันขโมยดังนะครับเวลานั่งเล่นบนรถนะครับก็ ไม่ยากนะครับง่ายๆ คือตั้งแต่ผมออกมามันก็ ดังอยู่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็ไม่เคยกดรีโมทเลยนะครับ นี่ รีโมท เปิดรถ ปิด จะปิดแบบธรรมดาก็ได้หรือแบบล็อกคอก็ได้ครับ ถ้าเราไม่กดรีโมทมันก็ไม่มีสัญญาณการขโมยดังนะครับ นี่ ไว้อย่างนี้ นี่ ยังไงก็ไม่ดังครับ แต่ถ้าเรากดตรงนี้นี่ข้างบนเนี่ย รูปรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เวลา เนี่ยเห็นไหม ถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้นนี่ครับไฟ เห็นไหมครับ ไฟสัญญาณกันขโมยสีแดงๆเนี่ย นี่มันจะกระพริบ เราเขย่าหรือเราสั่นตัวรถ เนี่ย อันนี้ นี่นะ ก็จะดังนะครับ แต่ถ้าจะปิดไม่ให้ดังก็ เปิดรถนะครับ แล้วก็ปิดไว้ แค่นี้นะครับหรือจะล็อกคอหรืออะไรก็ได้ ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ รีโมทไม่ต้องกด นี่ครับ สังเกตดูไฟตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟกระพริบแดงๆเนี่ย นี้ก็ไม่ดังครับเราก็สามารถนั่งเล่นบนรถได้ หรือ เวลามีคนมาโดนรถก็ไม่ร้องนะครับไม่ดังนะ แล้วถ้าจะกดตัดสัญญาณ รีโมทกับรถก็กดแค่ตรงนี้นะครับปุ่ม รูปกุญแจนะครับกดค้างไว้อย่างนี้ นี่ขึ้นสีแดงแมบนี่ แล้วเราจะเปิดเชื่อมต่อรีโมทกับรถก็กดค้าง นี่ฮะ เอาแบบง่ายๆก็คือ ไม่ต้องกดรีโมทนะครับปิดรถแล้วก็ล็อกคอรถแล้วก็ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ ปล่อยไว้ก็ดับเอง ไม่มีร้อง ครับ ง่ายๆครับสำหรับใครที่คิดว่ามัน รบกวนมันร้องเสียงดังเวลา มีคนไปเล่นบนรถหรือนั่งบนรถ หรือเด็กน้อยไป โดนรถประมาณนี้นะครับมันเสียงดังก็ ประมาณนี้แหละครับไม่ต้องกดรีโมท เพราะผมก็ไม่เคยกดรีโมทสักครั้ง จอดก็คือจอด ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ ไม่อยากให้ สัญญาณกันขโมยดังนะครับหรือว่ามันรบกวนเรามากเกินไปก็ประมาณนี้แหละครับปิดกุญแจก็ไม่ต้องกดรีโมทแค่นั้นนะครับ ขอบคุณครับ